คำเตือนสำหรับคนที่ปั้นในส่วนของเมโลมอนอยู่เนี่ยต้องควรรู้ไว้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยจะพลาดแบบผมผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่านี่คือคลิปเตือนแบบแท้จริงนั่นเองเนาะสำหรับในตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปเกมนี้ซึ่งผมเนี่ยกะจะเล่นแบบชิลๆแต่ตอนเนี้ยการที่เล่นแบบชิลๆแล้วมันพลาดไปอ่ะมันก็ทำให้ผมเนี่ยอยากจะมาเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าการที่เราปั้นเมโลมอนเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่คุณผู้ชมควรจะรู้และควรจะทำแบบนี้มากกว่านะครับโดยการแนะนำส่วนตัวของผมนั่นเองเนาะจากประสบปัญหาที่ผมเนี่ยได้พบเจอนะครับในการปั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือว่าตอนที่เราเริ่มเล่นเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะสุ่มในส่วนของเมโลดี้นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวที่มันสุ่มในส่วนของสัตว์นะครับหรือคู่หูของเราเนี่ยที่เอามาไว้แปลงร่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของ rate นะครับให้เราเนี่ยเลือกตัวละครแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเลือกในส่วนของตัวหนึ่งแล้วออกตรง rate ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณผู้ชมก็เปลี่ยน rate ไปให้ได้ตัวอื่นที่มันไม่ตรงแบบว่าตัวเดิมหรือไม่ต้องการแบบซ้ำๆเนี่ยใช่หรือไม่นะครับซึ่ง ID แรกผมอะมันพังเพราะว่ามัน มือลั่นนะครับไปกดในส่วนของชุดแฟชั่นซึ่งผมเป็นสายฟรีไงผมก็ต้องการที่จะแบบว่าลองดูดิสายฟรีมันจะสามารถเก็บแล้วสุ่ม120ครั้งได้ไหมมือมันดันลั่นก็เลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่นะครับซึ่งพอได้เล่นใหม่เนี่ยผมนะครับก็ได้ทำการสุ่มเมโลดี้อัญเชิญหรือว่าตู้กาชาเนี้ยเลือกตัวคละกันไปนะครับที่มันไม่ได้ซ้ำตัวเดิมซึ่งมันเป็นความผิดแบบมหันต์เลยนะคุณผู้ชมมันเป็นความผิดทำให้ผมเนี่ยคิดไม่ขึ้นเลยนะครับว่าผมจะต้องไปต่อยังไงดีนั่นเองเนาะ ID แรกเนี่ยผมสุ่มนะครับตัวที่ผมต้องการจะใช้จริงๆเนี่ยแบบซ้ำเลยนะครับ3ตัวเลยนั่นเองเนาะซึ่งที่เหลือที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะออกเป็นตัวอื่นหรือสุ่มแล้วนะครับถ้ามันหมด rate 3ตัวเนี่ยมันก็จะมีการออกที่ไม่ตรง rate หรือไม่มี rate แล้วนั่นเองแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเองเนาะซึ่งคุณผู้ชมก็จะสุ่มนะครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยออกละสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มในส่วนของเจ้าตัว สุนัขปีศาจละกันนะครับสุนัขปีศาจเนี่ยออกมาละแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเหลือ rate อีก2ตัวคุณผู้ชมก็อาจจะไปเลือกอีก2ตัวเพราะว่าในส่วนของเจ้าตัวเมโลมอนของเราเนี่ยมันสามารถใส่ได้3ตัวใช่ไหม ID นี้ผมก็ทำ step ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำกันนั่นแหละนะครับซึ่งผมจะบอกว่ามันผิดนะมันผิดจริงๆมันไม่ได้ผิดแต่ผมอยากให้มันผิดนะครับว่าเราเนี่ยสุ่มตัวคละกันไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสุ่มไปแล้วเนี่ย แล้วคุณผู้ชมต้องการตัวซ้ำที่คุณผู้ชมใช้จริงๆหรือตัวหลักจริงๆแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะ เสียหายอย่างหนักเลยนั่นเองนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยไอการที่เราจะมาอัพ skill มันเนี่ยเราก็ต้องใช้ในส่วนของชิ้นส่วนพวกนี้แล้วก็ต้องใช้ชิ้นส่วนของตัวมันเองด้วยนะครับหรือตัวซ้ำๆเนี่ยเพื่อมาอัพแต่มันไม่ใช่ความเสียหายจุดนี้จุดเดียวนะตรงนี้ผมรู้แล้วว่ามันต้องใช้แต่ผมไม่รู้ว่าอีกจุดหนึ่งต้องใช้ซึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าส่วนนี้อีกนะตรงไหนก็คือในส่วนของการอัพดาวนั่นเองนะครับที่มันต้องใช้เว้ยซึ่งผมเนี่ย แบบฮะอะไรนะต้องใช้เหรอต้องใช้ตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหนะครับมืดแปดด้านเลยคือจาก step แรกที่ตู้กาชาผมมันหายไปแล้วเนี่ยผมก็คิดจนหัวเลยนะครับว่าแล้วผมจะหาไอ้แบบเนี้ยได้จากที่ไหนนะครับก็อาจจะเป็นร้านค้ากิลนะครับที่มันมีให้เพื่อนเนี่ยส่งดอกไม้แล้วก็มีการแลกให้กันไหนตรงนั้นก็ได้แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเนี้ยเราจำเป็นจะต้องได้ตัวซ้ำๆมันถึงจะได้เป็นเศษสีส้มตัวนี้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราไม่ได้ตัวซ้ำๆไอเศษตัวนี้มันก็จะไม่มีให้เรามาอัพเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราขาดตัวแบบชัดเจนนะครับทั้งขาดตัวซ้ำแล้วก็ขาดตัวซ้ำซ้ำซ้ำๆไปอีกนั่นเองเนาะไอ้นี่ก็ต้องใช้ซ้ำไอ้นี่ก็ต้องได้ตัวซ้ำถึงจะได้เห็นปะดังนั้นผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ผิดพลาดสำหรับส่วนตัวของผมมากเลยนะที่ผมเนี่ยไม่ยอมสุ่มตัวที่ผมจะใช้แบบซ้ำๆนั่นเองคลิปนี้มันจะเป็นคำเตือนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้อย่างดีนะครับผมจะพูดเลยอย่างน้อยๆอ่ะคุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราสุ่มมาเนี่ยเราไม่ต้องเอาตัวซ้ำหรอกพี่เราเอาแค่ตัวแบบว่าให้มันครบ3ตัวหลักก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มเอาทีหลังซึ่งคุณผู้ชมมันไม่มี rate แล้วนะครับผมจะบอกเลยว่ามันไม่มี rate แล้วการที่เราจะได้ตัวมันจริงๆแล้วเนี่ยมันลุ้นแล้วนะครับและการที่เราอัญเชิญไปมันไม่มีการันตีเราสุ่มไป100ครั้งมันอาจจะไม่ออกก็ได้เราสุ่มไป150ครั้งอาจจะออก1ตัวแล้วตัวที่เราหวังอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นน้องสุนัขน้ำแข็งเพื่อเอามาทำดาวหรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ดันไปออกเป็นตัวอื่นซึ่งตัวระดับ epic ตัวระดับที่มันสูงแบบตำนานพวกนี้มันมีเยอะมากนะครับมีถึง12ตัวด้วยกันนะคุณผู้ชมดังนั้นโอกาสที่มันจะออกตัวที่มันซ้ำแล้วตรงสายจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆอ่ะทำไมอ่ะคือแบบ ID แรกเอามาอย่างสวยเลยนะครับได้ตัวซ้ำๆที่ใช้เนี่ยทั้งหมด3ตัวซึ่ง ID นี้ผมสุ่มแทบตายนะครับด้วยความโมโหว่าเฮ้ยมันขาดอีกแค่นิดเดียวแล้วเนี่ยไอเมโลมอนของเราอ่ะมันก็จะได้ขึ้นแบบ1ดาวแบบนี้แล้วค่า status ตอนที่ว่ามันดาวถึงเนี่ยมันดีนะครับเวลาปลุกลดลง15วินาทีเห็นปะมันก็จะทวีคูณความเก่งของตัวละครหลักที่เราได้ทำลงไปนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมบางส่วนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมีการสลับปรับเปลี่ยนตัวพี่คือแบบว่าอาจจะต้องสลับกันเล่นนะซึ่งถ้าคิดแบบนั้นอ่ะมันเป็นทางคิดที่ดีนะครับมันก็จะได้ไม่เสียหายหนักกับเราด้วยแต่ลองคิดดูนะครับว่า เราจะใช้จริงๆอ่ะอยู่ที่ประมาณสัก2ตัวแต่ตัวที่ใช้จริงๆๆที่สุดเนี่ยมันจะใช้อยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวนึงเนี่ยอาจจะใช้ด้วยแต่อาจจะใช้ในช่วงระยะเวลาที่มันแบบนานนะครับกว่าจะได้ใช้กว่าจะได้เปลี่ยนซึ่งตัวละครหลักผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะถ้าจะเปลี่ยนในภายหลังเดี๋ยวเราเข้าไปทำก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ได้แล้วนะครับคือผมเนี่ยเครียดเลยนะคือแบบอะไรอ่ะเราจะขึ้น1ดาวมันไม่ได้อ่ะสุ่มแล้วสุ่มซ้ำจนไอเนี่ยเยอะมากนะครับมันก็ไม่ยอมออกคุณผู้ชมมันออกมามันก็ออกไม่ซ้ำเดี๋ยวก็ออกตัวนู้นสุนัขดาบอะไรแบบเนี้ยหลุดๆกันไปนะครับก็บอกเลยว่าเนี่ยอันเนี้ยคือผมอะพลาดด้วยนะครับทำไมผมพลาดก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มแต่จะไม่ได้ทำคลิปก็เห็นคนเขาแนะนำว่าให้เอาตัวแบบให้มันคละกันไปก่อนนะครับไอตัวที่เราแบบว่ามันคิดว่าจะได้ใช้ให้คละไปก่อนซึ่งผมจะบอกคุณผู้ชมว่าการที่เราสุ่มตัวในเรทเนี่ยเราสุ่มไปเลยนะครับ3ตัวแรกให้มันได้ซ้ำไปเลยอันนี้ผมแนะนำจากใจจริงๆนะให้มันได้ซ้ำไปเลยหลังจากนั้นเราสุ่มไปเนี่ยมันไม่มีเรทแล้วอ่ะมันจะสุ่มออกตัวไหนก็เรื่องของมันนะครับเราค่อยเอามาใส่ที่หลังก็ได้เนาะดังนั้นคุณผู้ชมนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันว่ามันสำคัญขนาดไหนไอสิ่งที่ผมมาแนะนำเนาะในส่วนนี้นะครับก็จะต้องใช้ทั้งไม่ว่าจะการอัพ skill มันนะครับหรือ skill เนี่ยให้เป็นเลเวลก็ต้องใช้เศษมันตรงนี้ใช้10ละ10พอขึ้นไปสูงๆมันจะใช้เป็นเศษตัวมันใช่ไหมแล้วก็ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยที่สำคัญมากๆมันทำให้การที่เจ้าตัว แปลงร่างอะไรแบบเนี้ยมันมีความเก่งทวีคูณมากขึ้นแบบเยอะมากนะครับลดไป15วิอ่ะเวลาปลุกช้าจาก90วิอะไรแบบเนี้ยมันลดไป15วินั่นหมายความว่ามันจะเร็วขึ้นใช่ไหมเห็นปะมันสำคัญมากๆนะครับอันนี้ผมขอเตือนไว้หน่อยเลยละกันเนาะซึ่งผมไม่กะจะทำคลิปแต่ต้องมาทำจนได้นะแล้วก็ในส่วนของการได้รับเศษจริงๆอ่ะมันสามารถได้รับจากกิลได้ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราอยู่กิลแล้วมันไม่มีนะครับในส่วนของคนที่เขารู้จักเราหรือว่าสนิทกับเรานะครับเขาจะไม่ค่อยให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้ากิลเยอะๆน่าจะมีผลนะครับดังนั้นผมคิดว่ากิลเนี้ยมันจะมีผลไหมผมได้ยากมากเลยอะคือเหมือนไม่มีคนรู้จักนะครับเราเล่นแบบไม่มีคนรู้จักอะ เดี๋ยวผมต้องหาเป็นกิลใหม่ดีกว่าเนาะซึ่งมันไม่ได้แล้วนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับที่ผมจะมาเตือนเนาะซึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าถ้าคุณผู้ชมลองเอาคลิปนี้ไปดูแล้วพิจารณาเนี่ยว่าไอการสุ่มตัวละครซ้ำๆหรือเราจะเลือกคละกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่ากันผมบอกเลยว่าเลือกซ้ำๆไปนะครับตัวที่เราใช้ที่สุดเนี่ยให้คุณผู้ชมเลือกไปเลยอันนี้ผมแนะนำเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยนึงนะครับไม่ได้อะไรละคือแบบว่า เปิดเล่นๆไปเลยคุณผู้ชมอย่าไปเสียดายมันนะครับ อ่ะเลือกมาเนาะ เฮ้ยไอ้นี้มัน150มันมีไม่พอนะครับผมก็น่าจะสุ่มได้แค่นี้แหละไหม อ่ะผมเนี่ยไม่ได้ไอ้เจ้าตัวเมโลดี้มันนานแล้วนะฮะคือเมื่อวานก็สุ่มวันนี้ก็สุ่มคือแบบ น่าจะหลายอยู่นะครับเกือบ 60-70 ใบแล้วมั้งที่ไม่ได้นะครับ เออเป็นไงบ้างนะครับขอดูสักทีหนึ่งดิ อ๋อเห็นปะยากนะครับผมบอกแล้วว่ายากแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวหาเพชรอีกนิดนึงนะครับสุ่มปิดท้ายอีกนิดนึงเนาะให้มันครบๆไปเลยอ่ะมาแล้วนะครับสำหรับเพชรเราเนี่ยก็ได้มีครบแล้วซึ่งผมสุ่มไปเยอะมากแต่ทำไมไม่ออกอ่ะซื้อมาอีกแล้วนะครับ ไม่ง่ายแล้วอ่ะพอไม่มีเหล็กกาชาเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่านรกของแท้นะคุณผู้ชม ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โห ปวดหัวจึ๊บเลยคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงล่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ไปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคุณผู้ชมคิดคลิปนี้มันมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยอ่ะ ให้คุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปเกมนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ คือผมเล่นพระเนาะ ถ้าอยากให้ทำคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำสายพระให้ละกันนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ